มาเด้อจ้ากิน ข้าวต้ม ใส่มะนาวไปนิดนึงนะ วันนี้เขามีดอกลีลาวดีทัดหูด้วยนะคะ คุณเพื่อนๆ <laughs> แต่ยังว่าแอปพลิเคชัน เขาบอกว่า มีเพื่อนทักว่า ช่วงนี้สวยขึ้นนะวสัน เลยว่า แอปพลิเคชันเขาเจ้าพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะมันก็เลยสวยขึ้นเรื่อยๆเน้นเน้นแต่งสวยค่ะ ไม่ได้เน้นแต่งขี้เหร่กว่าซ่า แต่ตัวจริง ตัวตัวจริงบ่แม่นเด้อคนละเวอร์ชันเลยนางสวนทางกันอาจจะบ่ฮู้ว่าคือหอย <laughs> มันหนักขนาดนั้นเลย แอปพลิเคชันเขามันสวยมาก แต่เวลาถ้าเดินสวนทางกันก็ไม่รู้หรอกว่านี่คือรัศมี อืม อร่อยมาก